นี่ก็เล้าไก่ของผมครับ กำลังเริ่มทำ ก็มีพวก ลูกไก่งวงครับ มีหนึ่งคอก นี่ก็เป็นพวกพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มี เล้าเป็ด นี่เล้าเป็ดนี่ลูกอันนี้แม่พันธุ์ครับ ทำแยกกัน ไม่งั้นเขาจิกขนกันเนี่ย แล้วก็มี อีกรุ่นนึงไก่งวง นี่คือรุ่น เดือนกว่าไอ้ สองเดือนสองเดือนกว่าครับ จะสามเดือน แล้วก็อันนี้เป็นเล้า ใหม่กำลังทำ ประมาณนี้ครับใครสนใจ อยากได้ลูกไก่งวง สอบถามได้ครับไม่แพง